สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการทำาฮ t ต p o อบนเครือข่ายของมือถืออย่างเช่น 3G หรือ Edge ด้วยอุปกรณ์ของ Microtik นะครับโดยบอร์ดที่เห็นอยู่นี้ก็คือ4 1 1 UHR แล้วก็ที่จะมีซิมสลอตมาบนบอร์ดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ทำการติดตั้งโมเด็มเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะทำการใส่ซิมนะครับแล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องเดี๋ยวมันจะบีฟหนึ่งครั้งก็หมายถึงหมายถึงเริ่มเข้าสู่ของขั้นตอขั้นตอนของการบูตนะครับแล้วก็บีฟสองครั้งคือบูตเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้คืเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคอนฟิกกันเลยมาดูที่หน้าจอกันนะครับ เช่นเคยครับครั้งนี้เราก็ใช้ w i n b o x ที่เป็น Terminal ของการ c o n f i ิกต์แมโ i เหมือนทุกครั้งแล้วก็ทำการ Search Mac d d d r s s รสครับปุ๊บ้นมา Connect เข้าไปด้วย o o i n n d m i n ไมไมไม,ไม่ต้องมี password หลังจากที่เรา Connect เข้ามาครั้งแรกนะครับระบบจะถามว่ามีค่าคอนฟิกเดิมอยู่จะทำอย่างไรโดยทั่วไปแนะนำให้รีมูฟไปเลยนะครับแล้วก็เราก็เริ่มคอนฟิกันใหม่ไปที่อินเทอร์เนะครับ pppoe out 1น gpp out 1นี่ก็คือตัวโมเด็มของของ 3g หรือ e d g ตัวนี้เราดัไม่คลิกขึ้นมานะครับแล้วก็เลือก enable เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วแต่มีอีกนิดนึงคือแนะนำว่าให้เอา dial on demand ออกเพื่อให้ตัวโมเด็มเนี่ยต่อไปตลอดเลยนะครับ <c oughs> หลังจากที่เรา enable แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นตัว R คือหมายความว่า running คือหมายว่า Interface เนี่ยทำงานได,ได้ได้แล้วนะครับแล้วก็ทดสอบง่ายๆด้วยการปิ n งไปที่โลกภายนอกนะครับก็จะเห็นได้ว่าออกอินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อยวันนี้เราจะ มาสร้างฮอตสปอตกันโดยสิ่หนึ่ง USR จะมีอินเทอร์เฟซอีเธอร์หนะครับมาออนบอร์ดแล้วก็มี W-LAN หนซึ่งเป็นไวเลสมาหนึ่ย่านบนบอร์ดเลยเราจะทำการสร้างบริดจ์ขึ้นมา1อันนะครับแล้วก็ทำการแอดทั้งอีเธอร์หและ W-LAN หนเข้าไปในบร mm ิดจ์เพื่อที่เราสร้างฮอตสปอตขึ้นบนบริดจ์แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง อีเ e อหนึ่งและ W lan หอันนี้คือเสขั้นตอนของการทำ Bridge เรียบร้อยนะครับต่อมาแล้วก็มาที่ IP hotspot นะครับแล้วก็เลือก Set Up ปุ๊บก็จะถามว่าถ้าสร้างเ o t สปอตบนอินเทอร์เฟซใดให้เราเลือกเป็น b บร d หนึ่งนะครับแล้วก็ next อันนี้คือ IP ที่ทางระบบแนะนำแล้วก็แนะนำว่าให้ติ๊กถูกที่ m มัลติเพลเยเดิมก็คือการการทำแนวตามปะกะตกิแล้วก็ next ได้เลย ในหน้านี้คือส่วนของผ o ้สำหรับ DHCP server เกาะเน็กได้ตามปกติ Next ไปหมดเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยระบบจะให้สร้างหนึ่ง u s เ r เป็นอย่างน้อยสำหรับพ o t s p o t แล้วก็โดย Default คือ Admin ไม่มีผ s s w ่วนก็ผ่านขั้นตอนเลยพินท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับพ o t Spot ต่อมาเราจะมาทำการเปิดในส่วนของ W lan นะครับจะเป็คลิกขึ้นมาแล้วก็เลือก enable แล้วก็มาที่แถบของ w i r e l e s s นะครับ เปลี่ยนโหมดให้เป็น AP Bridge นะครับแล้วก็เลือกย่านความถี่เลือก Channel ตามที่ต้องการแล้วก็ตั้งชื่อ SSID อย่างในที่นี้คือ m i โครติกนะครับแล้วก็เลือก Apply จะเห็นว่ามุมขวาล่างนี่หลังจากที่เรากด Apply จะขึ้นเป็น Running AP หมายควาว่าทำงานเป็น AP เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะถอดสาย LAN ออกนะครับตัว Winbox ก็จะหลุด แล้วก็จะเปิดไวเลสเพื่อที่จะทดลองใช้งานเลยอันนี้วินบล็อกดนแล้วนะครับรอสักคู่ให้ไวเลสเปิดก็จะพบเครือข่ายของไมโครติกนะครับก็ทำการ Connect หลังจากคอ n เน็กเราก็จะลองมาเปิดเว็บด,ดูนะครับรอ Connect ไว้เลยก็จะปรากฏหน้าล็อกอินนะครับอย่างที่แจ้งไว้คือ Default คือ Admin นไม่มีพาสเวิร์ เพียงเท่านี้แล้วก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เนต็ตบนเครือข่าย 3G หร G ือ e แล้วก็สร้าง h องส s p o t ได้ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ของไมโครติกอย่างเช่นเราได้บอ a r d 4 1 0 0 USR ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ